สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไม่รู้
เราจะไปไหนดี ไปสวน
สวน ไปสวน
ไปดูสวนกันค่ะ ไปเลย นี่เราก็มาถึงสวนของเรากันแล้วนะคะ
ระวังลูกระวัง
เดินดีๆนะมันแฉะลูก
ผักหวานไงนู่นไงผักหวาน
เหรอ โอ้ยเฟืองค่ะ
อ่ะชูมือหน่อยชูมือหน่อย
พี่ยาว
นะ
พี่ยาวไปแล้วพี่ยาวไปดูนู่นน่ะ
ไปดูที่
ไปดูดิไปดูดิ
ข้างใต้มันมีอะไรหรือเปล่า
อะไร
เต็มแล้วเต็มแล้วน้ำเต็มแล้ว
ตอนนี้เราก็จะไป ดูสวนนะคะ ดูคุณตาคุณยายปลูกอะไรไว้ให้เราบ้าง
มาเฟืองมานี่มา
นะคะ น้ำค่ะทุกคน น้ำเต็มเลย ฝนตก ฝนตก
ก็ไปสิไปทางนู้นได้ทางนี้ก็ได้
แกะออกทำไมเนี่ยก็ปล่อยไปก่อนฝนไม่ตก เดี๋ยวมันก็ซึมลงมือให้มันอิ่มตัว
เดี๋ยวมันจะขาด
<laughs>
น้ำนี่น้ำธรรมชาติเรา เห็นไหมน้ำเอาไว้เล่นไหมเล่นน้ำไหมปลาโยนเข้าไปเลยเอาไหม เอาป่ะ เอาค่ะ ว่ายน้ำเป็นเหรอ ว่ายเป็นทุก
เฟืองเล่นน้ำไหม เล่นน้ำเปล่า เล่นน้ำไหม
เป็นครับ
เล่นน้ำเปล่า เฮ้ยน้ำ
ไปที่ลูกนี่ไง
<laughs>
เดินเกาะราวนี่ไง
น้ำเยอะมากเลยค่ะ
ก็เนี่ยเดินข้ามมา
อะไร
เนี่ยล้างนี่ได้เท้าล้างได้ล้างเท้าตรงนี้
ฮะ ไม่ลงค่ะ
<laughs> ไหนเฟืองจะลงเหรอคะ
เฟืองจะลงไปดิ
สร้างเขาบอกเอาแล้ว
ลงก็เดินไปสิไม่มีอะไร
น้ำเยอะมากเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวตาไปเอาแตงโมให้ยายก่อน
น้ำเยอะมากเลย
มีที่เกาะอยู่ลูกมีที่เกาะอยู่
อยู่ตรงนี้แหละไม่กล้าเดินอ่ะ
อย่าไปได้
ตาโชว์แตงโมหน่อย โอ้โห
จับดิ
แตงโมอุ้ยแตงโม แตงโมคุณยาย สดๆจากธรรมชาติ
งามไว้
นาแตงโม นี่ต้นอะไรรู้ไหม แมคคาเดเมียแล้วนี่น่ะนาว เนี่ย เดี๋ยวรอมันโตก่อน <laughs>
เดินมาดูยายปลูกอะไรไว้บ้าง มาเลย
วางมันเละนะเจ้า
เดี๋ยวนาวนั่งกระบะหลังกลับกับคุณยาย <laughs> ไป
มาเร็ว
ไปเละแล้วเดินไปเลยน่ะ
เดินมา
เดินไปในน้ำ
เดินมา ค่อยขยม
<laughs>
มาเร็วลุกมา เดี๋ยวยายไปล้างรองเท้าให้ก่อน มือนึงย้ายตกอันเนี่ย ยืนรออยู่นี่ยืนรออยู่นี่เราไปล้างรองเท้าก่อน
น้ำเลอะเทอะ โอ้ยน้ำเลอะเทอะ
เธอ
เลอะเทอะจังเลย เลอะเทอะแล้วจังเลยไปจับหน่อยสิจับขี้เลนหน่อยดิเอาขี้เลนมาป้ายหน้าหน่อยสิ
รองเท้าพี่หนาว ดูรองเท้าพี่หนาว เอาป่านนี้ละ
มะนาว บายบายหน่อย
เนี่ยเขาเรียก ชีวิตบ้านนอกเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอยากมาอยู่บ้านนอกก็ต้อง
ข้างหลังเขาตัดต้นไม้ตัดต้นไผ่หมดเลย
ไอ้นี่ ต้นไม้ไม่โตมันก็ดู
นั่งตรงนี้หน่อยนั่งพักหน่อยเหนื่อย
ไม่ไอ้นี่อ่ะ
โอ้ค่ะทุกคน แตงโมสดนี่ก็ทำอะไรกัน
ว่ายน้ำสอง
มาหาน้ำมา
กำลังล้างเท้า
กล้วยตัดเอากล้วยด้วย
เดินไปก่อน
แล้วตาเหรอ
ตาไปดูน้ำ
ครับ พูดนะ ไปดูถนนที่ถนนดูที่เนี่ยต้นของพวกเธอ
นู่น
ดินมันพอดีแล้วมันต้อง ใช้เวลาหัวนี่ ต้องเอาแคบเอาขี้งัวมาใส่คนมาใส่กับ ฟอง เนี่ย ต้นที่เธอบอก
แมคคาเดเมีย
จักอย่างบุ แหงย่านตายอยู่
<laughs>
ทนุถนอมขนาดเจ้าของสิตายยัง คน ให้ไม่ให้ต้นไม้ตาย ตัวเองไม่เป็นไร
นาวมะนาวลูกเบลเลอร์เลยต้นนิดเดียว
นั่นแหละผลงานเยลิ
ไหนอะ
ต้นผักหวาน
มันยังน้อยอยู่เลย
เอามันกำลังขึ้นไง
นู่นน่ะฝั่งนู้น
ป๊าขึ้นมา
อยู่บ้านก็กินไม่ทันขนาดกินทุกมื้อทุกมื้อเลย
น่าทำอะไรอ่ะ
มีผ้ามาปูให้หน่อยไหมอ่ะ
เอา
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวตาเอาข้าวไปให้หมาที่นาก่อน
เอาเฟือง เออ
แม่ส้มจะพาไปดูสวนฝั่งนู้นนะคะ น้ำนะคะทุกคนเด็กๆอยู่ศาลาฝั่งนู้น
ต้นยางนา ต้นยางนาเริ่มโตแล้ว
ต้นมะม่วง ต้นยางนา
มาเด้อมาเด้อ ถ้ากันว่า ชมวิวเฮ้ย พระราชินีเนี่ยที่เตี้ยเนี่ย
โอ้พี่ยายเล็กชี้ขึ้นฟ้าเลยนะคะทุกคน
เนี่ยอัน
เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นเด็กๆอยู่กระท่อมฝั่งนู้น
น้ำแต่เลยอ่ะ
อะไรเห็ดเหรอ
ผักหวาน
โอ้มันกำลังงอก
หวานกำลังงอก มะพร้าวที่มันหมดใหญ่เลยมะพร้าว คุณน่ะเอาได้อยู่ดอก เนี่ยปลูกไผ่ไปเบิดเลยเนี่ย ไปเอาอันนั้นแต่ก็เอา มาปลูกไม่
คุณยายกำลังจะพาเราไปดูถนนอีกฝั่งนะคะ ที่ข้างหลังของเรานะคะ อันโน้นอยู่ข้างหน้า
ไม่ต้องได้ลงไป
พี่มะนาวกำลังวิ่งมาแล้ว
ไปไป
เนี่ยเห็นอะไรอ่ะ เนี่ย
เห็ดตะปุ
เห็ดตะปูคืออะไร มาเฟื่อง เหนื่อยหรือเปล่า เฮ้ย น้ำใส่ดีๆดิ
เอาอาศัยข้างหน้าข้างหน้า
เฟื่องทำอะไรอ่ะ อุ้ยปลา
เอาไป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 
อุ้มได้เปล่า
ไปได้แล้ว
โอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะพี่นาวร้อนไหม
ไม่หรอ
ที่สวนร้อนไหม
ที่สวยร้อน
ตอนนี้พี่นาวกำลังทำอะไรอยู่
โอ้ย
ทำอะไรคะ
โอ้ย
โอ้ย เล่นขนมใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายกด
บ๊ายบา
subscribe ค่ะ
ยเฟืองบ๊ายบายหรือยังคะ